วันนี้สายบุญหนองบัวทองนะครับ บ้านหนองบัวทองตำบลสมสะอาด แม่น เออมันคำว่าสมสะอาดแล้ว บ้านหนองบัวทองนะครับ ตำบลสมสะอาด อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์
ในหัวในหัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอดีมาเจอทำต้น
โอ้
ต้นเพิง
อืม
ต้นเพิงเนาะบ้านเฮาบ้านต้นบักเพิง
ครับต้นเพิงครับบ้านเฮาต้นเพิง
นี่เฮ็ดทันสมัยนะยังไง
พ่อตาเพิ่น
การใส่กันกล้วย
เฮ็ดต้นเพิงอยู่ครับตอนนี้
อะไรกันละ
วิธีวิธีแต่ละหมู่บ้าน
เอ้ยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มันแล้วไว้หลายมันบ่ได้กินข้าวง่ายนี่
ไม่
แล้วนี่เขาเจ้าบ่หายกินนี่มันแล้ว
คณะกรรมการหมู่บ้าน
ครับ
ผู้ช่วยแพทย์สารวัตร
ไม่กันนะ
กรรมการหมู่บ้านบ้าน
ทีมการ บ้านหนองบัวทอง
บ้านหนองบัวทองตำบลสมสะอาดแม่นบ่ครับ
หมู่ที่ห้า ครับผมตำบลสมสะอาด
ครับครับ ทำต้นต้นเพิงเขาเรียกต้นเพิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็บ้านเฮาเขาเอิ้นต้นดอกเพิง
ครับต้นดอกเพิง
เออ
ดอกเพิงทำแจกข้าว
ครับ
อ๋อ
ติดเงินให้พระ
วิธี วิธีการแต่ละหมู่บ้านเนาะบ่คือกันเนาะ
ครับวิธี
เทปูนกับกี้เขาก็ไปแพงที่
สายบุญหนองบัวทองนะครับ มาเจอพิธีการเขาทำกันอยู่ สายบุญ หนองบัวทองตำบลสมสะอาดอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อ บิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งเพื่อไปต่อยอด ฉลองพระยศฉลองหอระฆังบ้านบอนเขียว ตำบลนาขามอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ คลิปนี้ให้ชมแค่นี้นะครับ
นะครับบ่ได้เป็นผู้ช่วยก็ได้อยู่บ้านใหม่แล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ เดี๋ยวเป็นเป็นนี้ก็ได้ตรงนี้เนี่ยว่าข้าดับเป็นเมื่อวานคุยกับพ่อใหญ่เป็นต้องอยู่